นี่คือย่านใจกลางกรุงเทพที่เป็นดั่งดินแดนลับแลที่เดินเข้าไปแล้วเหมือนเวลาช้าลง ที่นี่คือพาหุรัด ย่านเก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของเมือง แต่เต็มไปด้วยสีสัน วัฒนธรรม และเรื่องราวที่กำลังเล่าอยู่เงียบๆ ผ่านผืนผ้าและผู้คน พาหุรัดขึ้นชื่อเรื่องร้านขายผ้า ผ้าลูกไม้ ผ้าปัก ผ้าไหม ผ้าพื้นเมืองจากอินเดีย ทุกลวดลายเหมือนกำลังเล่าเรื่องบางอย่าง บางผืนถูกเลือกไปตัดเป็นชุดเจ้าสาว บางผืนเป็นเพียงของฝากเล็กๆ จากการเดินทางที่ไม่ได้ตั้งใจของผู้คน แม้พาหุรัดจะไม่กว้างใหญ่แต่กลับเต็มไปด้วยความหลากหลาย ที่นี่คือบ้านของชาวไทยเชื้อสายอินเดียมานานนับศตวรรษ ผู้คนในพาหุรัดใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย ใจดี และต้อนรับผู้มาเยือนอยู่เสมอ การตั้งตระหง่านของวัดซิกคือเครื่องพิสูจน์ของความเป็นวัฒนธรรมอินเดีย ทุกตรอกซอกซอยมีกลิ่นของเครื่องเทศ กลิ่นธูปหอม และเสียงเพลงพาราตะที่ยังคอยคลออยู่เสมอ ที่นี่ไม่ใช่แค่แหล่งค้าขาย แต่มันคือชุมชน คือบ้าน มีร้านอาหารอินเดียอร่อยมากมาย ปัญจาบสวีท แน่นอนว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คนอื่นคิดเลยนะ บางทีการที่เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆ กินอะไรใหม่ๆ มันอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้ แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม พาหุรัดก็ยังคงเป็นสถานที่ที่แค่มาเดินเงียบๆ และฟังเสียงของเมืองเล่าเรื่องของมันก็พอแล้ว พาหุรัดอาจจะไม่ได้อยู่ในลิสต์ของแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง แต่ถ้าคุณอยากเห็นเมืองที่ยังมีจังหวะของตัวเอง จังหวะที่ช้าๆ เงียบๆ แต่เรียบง่าย ผมอยากให้คุณมาลองที่นี่ แล้วคุณจะเปลี่ยนใจไปตลอดกาล
Promise me that you'll be there. I promise you the world, I swear.